สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชม ใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะครับ ช่วง สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันนะครับ ช่วงนี้ของผมก็อยู่ประมาณ ห้าสิบสาม วันนะครับ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม วันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสูตรปุ๋ย สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะครับ เป็นตามงกุฎ ที่ใช้ได้สูตรนี้ก็ เพราะว่าตัวกลางมันน้อยนะครับ ตัวหลังกับตัวหน้ามันสูง เพราะว่าช่วงใกล้ออกดอกหัวนี่เราก็จะเน้นตัวหลังเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวหน้าตัวกลางก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราก็กระทุ้งช่วง ทำรุ่นไปแล้วนะครับ นี่ครับก็จะมาให้ดูปุ๋ย สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะครับ ตามมงกุฎ สูตรไนโตรเจนก็จะเป็น สิบห้า นะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียมก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็น พี เค แล้วจะมีธาตุอาหารรองก็จะมีพวกแมกนีเซียมนะครับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็กำมะถันก็มี สิบจุดเก้า นะครับ แล้วก็จะมีพวกโบรอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีตัวแถมมาให้ ไปเลย ไปดูกันเลยครับว่าการใส่ปุ๋ยช่วง ห้าสิบ วันเป็นยังไง อันดับแรกก็ต้องเป็นเครื่องกระเตงหลังนะครับ ก็ใส่ไปเลย ไปกลับให้พอประมาณนะครับ เราก็ เร่งเครื่องให้ เต็มที่เลย แล้วก็เปิดปุ๋ยตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพราะว่า เราอยากให้ไปหน้ากว้างข้างละกี่แถวนะครับ ก็กำลังออกดอกแบบ ไม่เต็มที่นะครับ ช่วงกำลังเพิ่งเริ่มต้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ เกสรก็ยังไม่ค่อยตก สังเกตได้ว่า หัวตรงออกปุ๋ยจะเป็นทาง สองทางนะครับ จะมีทางออกสองทางคือซ้ายขวานะครับ จะเป็นท่อ พี วี ซี ครับ แปลงเอานะครับ หัวของมันก็มีขายนะ แต่มัน มัน มัน มันไม่ดีอ่ะ ก็เลย แปลงใช้สามทางท่อ พี วี ซี นิ้วครึ่งนะครับ เอามาใส่แทน ใช้ดีมากครับ เพราะว่ามันออกแบบ ออกแบบฉากเลยสามทาง อันนี้ก็ไล่รุ่นเข้าไป เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ช่วงนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณ เพราะสักสามไร่ลูกพอนะครับ สองไร่ครึ่งถึงถึงสามไร่นะครับ พอไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเราจะหนักไปช่วง ทำรุ่นมากกว่านะครับ ช่วงนั้นก็ ถ้ามีทุนเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ ไร่ละลูกครึ่ง ลูกนึงสองลูกใส่ได้เต็มที่เลยครับ ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ทดแรง ที่ไหนที่สามารถเข้ามาในร่องข้าวโพดเพื่อใส่ปุ๋ยแบบนี้ได้ก็ต้องใช้แรงงานคนอย่างเดียวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปชม แถวที่มีข้าวโพดที่ผมผสมพันธุ์ไว้นะครับ จะมี สามสามเก้า เจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าห้า
ครับ ตรงนี้ก็จะให้ดู อ่า แถวที่ผมหยอดผสมไปนะครับ จะมี อ่า แถวนี้นะครับ อ่า แถวนี้ แถวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า เจ็ดแปดเก้า นะครับ เจ็ดแปดเก้า จะต้นเตี้ยกว่านะครับ เจ็ดแปดเก้า อ่า ดูเหมือนว่า ออกดอกเกสรจะเป็นเหมือน อ๋อ สีแดงนะครับ เกสรสีแดง แถวที่สองจะเป็น สามสามเก้า นะครับ เหมือนว่าจะเป็น อ่า เกสรสีขาวนะครับ อันนี้ เก้าเก้าห้า นะครับ สามสามเก้า กับ เก้าห้า นี่จะต้นพอๆกันนะ อ่า ต้น เจ็ดแปดเก้า จะเตี้ยกว่านะครับ สังเกตได้ คือ อ่า เกสรสี แดงนะครับ เกสรสีแดง เพราะว่าจะเป็นพันธุ์แปซิฟิกเหมือนกันนะครับ แต่ จะเป็นพันเก้าเก้าห้า คือแถวนี้ อืม เอ เจ็ดแปดเก้า นะครับ เจ็ดแปดเก้า จะต้นเตี้ยกว่าเขานะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูใกล้ๆ อันนี้ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในแปลง นี่ อันนี้จะเป็น อ่า เกสรสีแดง น่าจะเป็น อ่า พันเก้าเก้าห้า นะครับ อันนี้จะเป็นพันเจ็ดแปดเก้านะ เจ็ดแปดเก้า จะเหมือนว่าน่าจะเป็นดอกสีขาวนะครับ เกสร เกสรเก้าเก้าห้า จะเป็นเกสรสีแดง นี่ครับ โอเค นี่นะ แถวเมื่อกี้คือแถวนี้ แถวนี้เจ็ดแปดเก้า สามสามเก้า เก้าเก้าห้า ครับ จะต้นสูง เดี๋ยวจะให้ดูลำต้นนะครับ ไล่จากลำต้น อ่า เก้าเก้าห้า ก่อนนะ ลำต้น เก้าเก้าห้า นะครับ นี่ลำต้น เก้าเก้าห้า ก็จะเป็นขนาดลำต้นที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ ค่อนข้างใหญ่เลย มีรากนะครับ คือมีรากสองสามชั้นนะครับ อันนี้คือกบไปแล้ว นี่จะเป็นปุ๋ยนะครับที่ที่หว่านไป ช่วง สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันนะครับหว่าน เพื่อกระตุ้น อ่าเพื่อตอนเข้าเม็ดนะครับ เป็นสูตร สิบเจ็ด ที่ผม ถ่ายให้ดูไปจะเป็น อ่า สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะครับ ตัวหลังต้องสูงสูงหน่อยเพื่อเร่งแป้งเพื่อให้อ่าเมล็ดเต็มฝักนะครับ นี่อันนี้จะเป็น ดินที่เราทำรุ่นขึ้นมาช่วงที่ใช้รถไถล้อโยงทำรุ่นครับ ก็จะกบ กก ได้ดีนะครับ สังเกตได้ว่าต้น เก้าเก้าห้าจะต้นใหญ่กว่าเขานะครับ มี ต้นที่แข็งแรงนะครับ ต้นสูงจริงนะครับ แต่ต้นใหญ่ ส่วนสามสามเก้าจะมีต้นค่อนข้างเล็กนะครับ เล็กกว่านะครับ เล็กกว่า แต่ความสูงพอๆกันนะครับ ส่วนเจ็ดแปดเก้านะครับนี่ เจ็ดแปดเก้าส่วนใหญ่ต้นค่อนข้างจะเล็กนะครับ ต้นเล็กแล้วก็รากเล็กนะครับ นี่อันนี้เป็นราก รากของ สามสามเก้าก็จะมีรากที่ใหญ่สีแดง ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่ๆเลยน่าจะเป็นของเก้าเก้าห้านะครับต้นใหญ่ นี่เจ็ดแปดเก้าต้นเล็กมากครับ เจ็ดแปดเก้าก็ข้อดีของมันก็คืออ่าฝักใหญ่ ต้นเตี้ยนะครับ ข้อเสียก็คือฝัก ฝักร่วงง่ายนะถ้าเราเอาไว้ อายุเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็น เมล็ดปุ๋ยนะ ที่เราหว่านไปนะครับ นี่นี่ นี่แบบขึ้นหางนะครับ ขึ้นหางก็แบบว่าต้นก็จะ ใหญ่นะครับ มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับหากิน อาหารได้เต็มที่นะครับขึ้นเพื่อที่จะไป กำลังจะออกฝักแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ช่วง ข้าวโพดออกดอกหัวก็เริ่มใส่ปุ๋ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ มีคลิปข่าวสารดีๆใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ให้ได้รู้กันได้ว่าข้าวโพดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างโอเคก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ